หนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณขายสินค้าได้แพงและทำให้คุณรวยเร็ว วันนี้การที่ลูกค้าเดินเข้ามาหาคุณ เขาไม่ได้มาดูสินค้า เขาจะดูที่ตัวคุณก่อน ดังนั้นสินค้าเป็นเรื่องที่สองที่เขาจะดู ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายสินค้าได้แพง คุณต้องดูแลภาพลักษณ์ของตัวคุณ เพราะแบรนด์ของคุณมันเป็นสิ่งที่จะทำให้มูลค่าสินค้าของคุณแพงตาม ถ้าวันนี้คุณไม่ดูภาพลักษณ์ของคุณ ไม่ดูแบรนด์ของตัวคุณเอง มันจะทำให้สินค้าของคุณมันขายได้ถูก ดังนั้น การที่ลูกค้าจะซื้อของคุณหรือไม่ซื้อของคุณ ในการที่เขาเดินเข้ามาหาคุณ เขาจะดูที่ตัวเจ้าของก่อน ถ้าดูเจ้าของดูดี ดูแพง มีภาพลักษณ์ที่ดี มันจะทำให้สินค้าของคุณขายแพงได้ด้วย มันจะทำให้เขาอยากได้สินค้าคุณ และที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่มีคู่แข่งและขายอะไรก็ขายได้ ที่สำคัญคือยังขายได้แพงกว่าคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะลงทุนในวันนี้เพื่อทำให้คุณโดดเด่นและทำให้คุณขายสินค้าได้แพงกว่าคนอื่น คือการที่คุณต้องลงทุนในภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง เพราะมันจะทำให้เขาอยากได้คุณ ยิ่งภาพลักษณ์คุณยิ่งดูดี ดูแพง ดูมีเสน่ห์ มันจะทำให้เขายิ่งอยากได้สินค้าคุณ และต้องการที่จะได้สินค้าคุณ ไม่ว่าสินค้าคุณจะแพงเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็ยอมที่จะจ่ายเงินให้เพราะตัวคุณ ดังนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวคุณก่อน ก่อนที่จะให้ความสำคัญกับสินค้า เพราะสินค้าจะขายได้แพงหรือไม่แพง มันขึ้นอยู่กับตัวคุณที่เป็นเจ้าของสินค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ว่าคุณมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความน่าเชื่อถือไหม ถ้าคุณมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความน่าเชื่อถือ มันจะทำให้สินค้าของคุณขายได้แพง และขายดี และมีแต่คนอยากได้ นี่แหละเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณรวยเร็วในการที่คุณทำธุรกิจหรือออกมาทำออนไลน์